คนรักรถไฟล้านนาตะวันออกสุดชื่นมื่น ปัตตพงศ์บุญแก้ว วิศวกรระดับ 10 การรถไฟแห่งประเทศไทยพร้อมด้วยคณะมาจับเข่าคุยกับเรื่องระบบโลจิสติกทางราง กับวิถีชีวิตที่ต้องปรับตัวกับความเจริญที่จะเกิดขึ้นในพื้นที่ เปิดหน้าต่างบานสำคัญให้กับนักธุรกิจแบบจบๆ รู้ก่อน รวยก่อน SME ในพื้นที่ต้องรู้ต้องเตรียมการอย่างไรเพื่อเติบโตไปด้วยกัน
ก็ยังอยู่ในหมวด TOR นะครับตอนนี้ฝั่งงานก่อสร้างก็อยู่ในหมวด TOR ที่ทางผมเพิ่งประชุมไปเมื่อวาน แล้วก็คาดว่าน่าจะลงเว็บไซต์ในอาทิตย์หน้านะครับน่าจะเป็นครั้งสุดท้ายแล้วนะครับ เพราะว่าจากข้อประเด็นต่างๆ ก็เริ่มจะเบาบางลงนะครับ แล้วก็ประเด็นก็ไม่ได้หนักหนาสาหัสสากรรจ์หรือฉกรรจ์นะเราไม่ได้เป็นประเด็นที่มีคอมเมนต์ที่มีประเด็นหนักอะไรนะครับเพราะทุกอย่างก็น่า จะไปต่อกันได้ทุกฝ่ายและอันนี้ TOR เป็นตัวหนึ่งที่สำคัญนะครับในขั้นตอนของการประกวดราคา ในขณะเดียวกันอีฝั่งเจ้า เวนคืนเนี่ย ก็เห็นสำนักกฤษฎีกาเรียกพี่โชคไปตรวจรับครั้งสุดท้ายก่อนจะขึ้นถวายทูลเกล้านะครับในการลงพระปรมาภิไธย คาดการณ์ว่าน่าจะภายในเดือนมีนานะครับคาดการณ์นะครับ อันนี้เป็นการคาดการณ์นะครับ ว่าน่าจะได้พรดตัวจริงมา ซึ่งนั่นเป็นกุญแจดอกสำคัญที่ผมรอคอยมาตลอดนะครับ แล้วก็ ที่ปรึกษาก็ทำการลงพื้นที่ตอนนี้เขา standby มากครับเขา standby ที่จะพร้อมที่จะลงพื้นที่มากเราพยายามจะอยากได้เวลาช่วงนี้มาก่อนที่ งานประกวดราคาหรือการได้ตัวผู้รับจ้างเริ่มขึ้นเพราะฉะนั้นเรายิ่งได้พื้นที่เร็วเท่าไหร่เราได้พื้นที่มากเท่าไหร่เราก็ทำให้การก่อสร้างเนี่ยไปได้เร็วเท่านั้นครับผม
ครับผมครับผมขออนุญาตถามนิดนึงครับว่า ผมได้ทราบข่าวว่า บริษัทที่ดูแลทางด้านการเวนคืนนะที่ปรึกษาทางด้านการเวนคืนได้มีการประชุมกับ การรถไฟแห่งประเทศไทยครับเพื่อที่จะขออนุมัติลงพื้นที่ในช่วงกลางเดือนนี้กลางเดือนมีนาคมนี้ครับผมครับอันนี้
ครับครับครับ
เป็นยังไงบ้างครับผลเป็นยังไงครับทางรถไฟอนุมัติไหมครับ
เขา เข้ามาหารือกับเรานะเขาเข้ามาหารือกับเรานะครับแต่ทางเรา ก็ยังคงประเด็นหลักเราอยากรอพรดก่อนนะครับแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นอาทิตย์หน้าเนี่ยผมก็จะประชุมประเด็นนี้อีกครั้งของคณะกรรมการที่เกี่ยวข้องนะครับกับผู้บริหารที่เกี่ยวข้องว่าเห็นอย่างไรบ้างนะครับทั้งนี้ทั้งนั้น มันก็มีรายละเอียดบางอย่างที่ต้องระมัดระวังนะครับเพราะว่า ตัวพรดเป็นตัวที่สำคัญและในตัวพรดเองก็เป็นตัวที่ใช้ในการ control งานของเขาที่เขาจะต้องส่งมอบงานให้ทางพวกผมด้วยนะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นการออก NTP การให้เขาเริ่มงาน กลางเดือนหรือก็ให้เขาเริ่มงานอะไรทั้งสิ้นเนี่ยก็ต้องมาดูในหลายๆมิตินะครับว่ามีอะไรที่มันจะก่อเกิดปัญหาตามมาไหมถ้าเกิดว่าออกในลักษณะที่ก่อนพรดออกนี่ครับ
ครับครับ ครับ
เพราะฉะนั้นตรงนี้เดี๋ยวการรถไฟจะหารืออาทิตย์หน้าอีกครั้งหนึ่งนะครับถึงจะมีบทสรุปออกมาว่าเป็นอย่างไร
ครับครับ
ครับ
รู้สึกว่าเป็นอย่างนี้ครับเท่าที่ผมได้ทราบมาก็คือว่าเป็นการเข้าไปประชาพิจารณ์ในกลุ่มผู้ที่ได้รับผลกระทบเท่านั้นครับไม่ได้ลงในการสำรวจพื้นที่การเวนคืนครับแต่ว่าเป็นการให้ข้อมูลพื้นฐานครับผม
อ๋อครับครับ ครับครับก็จริงๆจริงๆกิจกรรมเหล่านี้ถ้าเกิดว่าทางเขาอยากจะทำก็ทำได้นะครับก็คือแค่เขาเรียกว่ามันเป็นเนื้องานของเขาที่อยู่ในทีมหรือภาระหน้าที่เขาอยู่แล้วนะครับ
อ๋อครับ
ถ้าเกิดว่าเขาอยากจะทำ แล้วก็ยื่นความต้องการว่าอยากเริ่มปฏิบัติการส่วนนี้ก่อนก็ไม่ได้มีปัญหาใดๆครับการรถไฟก็ยินดีเพราะเป็นประโยชน์กับภาครัฐอยู่แล้วนะครับเขาก็หารือผมด้วยประเด็นนี้นะครับแต่เพียงแต่ว่าทางเราขอดูในมิติอื่นๆมิติของแง่สัญญามิติในแง่ของ การดำเนินงานที่ จะมีความสุ่มเสี่ยงต่
ครับ
อปัญหาอะไรหรือเปล่านะครับมันต้องดูหลายแบบครับคือโมเดลที่เราวางไว้ก็คือพอดอมาเมื่อไหร่ปั้งนะครับพอดอมันก็มีอายุของมันนะฮะ ในขณะเดียวกันตัว
ครับ
หนังสือให้ปฏิบัติเรื่องงานก็ออกณเมื่อนั้นอันนี้เรา เรียกว่าเราวางโมเดลไว้เป็นแบบนี้คือให้ออกตัวพร้อมกันนะครับประมาณนั้นครับประมาณนั้นครับ
ครับผมครับ ครับผมครับผมขออนุญาตถามแทนประชาชนนะครับท่านวิศวกรปัตพงศ์ครับก็คืออย่างนี้ครับว่า
ครับผม
ถ้าหากว่าพรดออกปุ๊บเนี่ยครับผมอยากให้ท่านได้ฉายภาพให้ดูว่าสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นสองรูปแบบก็คือเรื่องของการทำงานของที่ปรึกษาทางการเวนคืนอันที่สองก็คือ TOR เกี่ยวกับเรื่องของการก่อสร้างนะครับต่างๆของโครงการเนี่ยครับผมขออนุญาตให้ท่านได้พูดถึงเรื่องของงานเวนคืนก่อนครับและถึงจะเป็นงานการก่อสร้างครับท่านครับ
ก็คืองานเวนคืนเนี่ย เขาก็จะเริ่มในลักษณะที่ เข้าทำกิจกรรมในส่วนของการรับประชาพิจารณ์นะครับประชาสัมพันธ์นะครับ
ครับ
แล้วก็ทำพวก ชี้แจงนะครับว่ารูปแบบว่าใครบ้างนะครับเริ่มเขาเรียกว่าเริ่มจริงๆข้อมูลเหล่านี้มีหมดแล้วนะครับแล้วก็เริ่มเข้าสู่กระบวนการที่จะ ที่พี่ช่วยได้ยินนะครับฮัลโหล
ได้ยินนะได้ยินครับได้ยินครับ
โอเคครับก็คือเข้าสู่กระบวนการของการเริ่มชี้แจงประชาสัมพันธ์เหมือนกิจกรรมที่ผมพูดไปเมื่อกี้ตอนแรกที่เขาขอเข้าเริ่มปฏิบัติงานแล้วครับกิจกรรมนั้นจะเริ่มทำก่อนนะครับ
ครับผม
ซึ่งบางส่วนเนี่ยก็อาจจะใช้มาตรา30ด้วยนะครับ
ครับ
แต่ว่าถ้าได้พรดมาแล้วเนี่ยครับ ก็เบสออนพรดเป็นหลักนะครับเพราะว่าเราเหล่านั้นทั้งหมดเนี่ยก็จะต้องทำการพูดง่ายคือใน part แรกเนี่ยก็ต้องทำการทักทายให้ประชาชนได้รู้อย่างเป็นทางการ
ครับผม
ว่าบริเวณนี้นะบริเวณนี้นะครับที่จะโดนแล้วก็เริ่มทำการเชิญประชุม นะครับว่า
ครับผมครับผม
ใครโดนบ้างแล้วโดนแล้วมีขั้นตอนวิธีการปฏิบัติเป็นอย่างไร ไทม์ไลน์หรือแผนของทุกคนเป็นอย่างไรการเตรียมตัวการเตรียมเอกสารเป็นอย่างไร
ครับผม ครับผม
เจ้าหน้าที่ติดต่อช่องทางไหน
ครับ
ครับแล้วก็ใครมาได้บ้างมาไม่ได้บ้าง
ครับ
สถานะที่ดินแบบนี้เป็นอย่างไร นะครับอะไรอย่างเงี้ยครับเขาจะต้องทำการชี้แจงทั้งหมดในขณะเดียวกันก็ฝั่งคณะกรรมการกำหนดราคาก็จะอันนี้เป็นหน่วยเป็นลักษณะของเจ้าหน้าที่ภาครัฐที่จะต้องทำการประชุมเพื่อกำหนดราคาแต่จากนั้นนะฮะแต่จากนั้นนะครับ
ครับผม ครับผมครับผม
ก็ หลักๆก็คือหลังจากพรดออกเนี่ย กิจกรรมงานเวนคืนเนี่ย ก็จะเริ่มในลักษณะของการเข้าไปพบประชาชนในลักษณะที่มีอำนาจเต็ม
ครับผม
ครับเป็นอย่างนั้นครับเป็นอย่างนั้นครับแต่จริงๆเหล่านี้ข้อมูลเหล่านี้เนี่ยอย่างที่ผมบอกแล้วครับเขาเตรียมการเป็น
ครับผมครับ
ก็เรียกว่าเป็นก่อนหน้านี้เนี่ยที่จริงๆเคยบอกที่เขาลงพื้นที่ก็มีข้อมูลอยู่แล้วบางส่วนเพราะฉะนั้นการออกตัว
ครับผม
ในชุดนี้จะเร็วขึ้น นะครับเพราะว่าเป็นการออกตัวได้อย่างเป็นทางการนะครับ
ครับผม ครับผม
ในขณะเดียวกัน ฝั่งของงาน ประกวดราคานี่
ก่อสร้าง ครับผม
งานก่อสร้างเนี่ย งานนี้ก็จะบีบแล้วครับเพราะถ้าเกิดว่าพรดมาถึงบ้างเนี่ย ทุกอย่างอย่างที่บอกคือกุญแจดอกนี้มันไม่ได้ไขให้งานเวนคืนอย่างเดียวมันจะไขมาถึงงานก่อสร้างด้วย ผลกระทบของมันก็คือ เขาเรียกว่าเป็นทางจิตวิทยานะครับก็คือเมื่องานเวนคืนเริ่มงานก่อสร้างงานประกวดราคาก็จะต้องเร่งในการให้ได้ตัวมา เวนคืนมาแล้วก็ต้องมีคนทำงานนะครับ
ครับ ครับครับผม
ดังนั้นสัดส่วนของงานเวนคืนกับการเข้าทำงานก่อสร้างเนี่ยก็ต้องเป็นสัดส่วนที่สมเหตุสมผลกันนะครับผู้รับจ้างเขาก็เข้าไปแล้วเขาก็เรียกว่าได้น้ำได้เนื้อในการก่อสร้างนะครับเขาต้องเอางานเหล่านั้นมาส่งงวดด้วยนะครับเพราะฉะนั้นกุญแจดอกนี้มันจะไขทั้งสองก๊อกเลยครับ
ครับผม ครับ ครับผม
พรดนะ
ครับผม
จะไขสองก๊อกฝั่งงานเวนคืนก็เข้าทำอย่างเป็นทางการฝั่งงานก่อสร้างก็ต้องรีบหาตัวผู้รับจ้างนะครับขั้นตอนต่างๆก็น่าจะใช้คำว่าโดนเร่งรัดมากขึ้นและก็กระชับได้ใจความมากขึ้นครับผม
ครับผมและการทำงานนะครับก็จะอยู่ในปีงบประมาณปี64นี้ถูกต้องไหมครับ
ใช่ครับในการทำงานอยู่ในปีงบประมาณ64ก็คือแล้วก็เดินทางเข้าสู่65คงใช้เงินอยู่ เม็ดเงินมหาศาลแล้วครับตาม
ครับ
ที่แผนการใช้เงินที่เราวางไว้กับสำนักงบนะครับ
ครับผมถูกผม
นะครับแล้วก็ แผนการใช้จ่ายที่การรถไฟก็คือวางไว้แล้วของเรื่องของเด่นชัยเชียงรายเชียงของรวมทั้งบ้านใหม่นครพนมด้วย
ครับผม ครับผม
นะครับครับ
ก็คืองบประมาณสำหรับการก่อสร้างเนี่ยนะครับเด่นชัยเชียงรายเชียงของเนี่ยเป็นงบประมาณที่เก็บไว้อยู่แล้วใช่ไหมครับไม่ได้ไปที่อื่นใช่ไหมครับ
อ๋อเก็บไว้อยู่แล้วครับแผนเหล่านี้มันมีมาตั้งนานแล้วครับพี่บุญชูครับ แผนเหล่านี้ไม่มีมาตั้งนานแล้วครับแล้วก็
ครับผม
ไร้กังวลในเรื่องของการที่ จะไม่มีงบประมาณในการทำงานอย่างที่บอกแล้วครับประเทศไทย
ครับ
เราเป็นประเทศหนึ่งนะครับที่อาจจะไม่ได้ไม่คือใช้คำว่าเราก็ยังมองงานประเทศอื่นแต่ว่าวินัยทางด้านการเงินเราต้องชมครับประเทศเราก็มีแผนในการใช้เงินดี
ครับผม
ไม่ง
ครับผมั้
นเราจะไม่รอดใน นะครับเงินคงคลังเรามีวินัยค่อนข้างดีอันนี้ต้องชมประเทศไทยนะครับ หลายคนอาจจะมองว่าเราเป็นประเทศอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นแต่ผมมองเลยว่า คุณโชคดีที่เป็นคนไทย ครับแล้วก็
วินัยการเงินเยี่ยมใช่ไหมครับ
ใช่ครับวินัยการเงินเราดีแผนคือแผนครับแผนคือแผนความฉุกเฉินหรืออะไรก็ตามแต่ก็โดนคิดหลายมิติก่อนจะปล่อยออกมาเพราะฉะนั้น
โอเค ครับผม
ไร้กังวลในเรื่องของนี้ครับโครงสร้างพื้นฐานในส่วนที่อนุมัติกำหนดไปแล้วเนี่ยก็จะต้อง
ครับผม ครับผม
ดำเนินการต่อไปตามแผนนั่นแหละครับ
ครับผมครับผมคำถามสุดท้ายครับในวันที่ 4 มีนาคมนี้ครับเวลาประมาณ 9 นาฬิกาครับ ผมจะได้ทางพี่น้องประชาชนจังหวัดพะเยาได้เชิญท่านมาร่วมเสวนานะครับที่จังหวัดพะเยา อยากให้ท่านได้ทักทายกับพี่น้องประชาชนนิดนึงครับวันนั้นเราจะคุยกันเรื่องอะไรบ้างแล้วก็ เชิญชวนพี่น้องประชาชนไปรับฟังครับผมครับ
ก็หลักๆนะครับเรื่องประเด็นสำคัญหัวใจสำคัญที่ทุกคนอยากรู้ก็คือเรื่องงานเวนคืนนะครับเราคงจะนำเสนอรูปแบบนะครับว่าโครงการเป็นอย่างไรอันดับที่หนึ่งก่อนเพื่อให้ทุกคนเนี่ย
ครับ
ได้เข้าใจในรูปแบบพื้นฐานของโครงการสองกระบวนการงานเวนคืนมีอะไรบ้างนะครับจะต้องเตรียมตัวอย่างไรบ้าง
ครับ ครับ
นะครับกฎหมายที่เกี่ยวข้องเป็นอย่างไรบ้างที่ดินแบบนี้ที่ดินแบบไหนบ้างที่เราจะต้องใช้งานนะครับที่เราจะต้อง
ครับ
ทำในลักษณะที่ถ้าเจ้าหน้าที่ไปทักทายแล้ว ท่านเป็นอย่างไรท่านต้องทำงานอย่างไรหรือในกรณีที่ท่านสงสัยท่านจะต้องส่งอะไรมาหาเราบ้างปัจจุบันนี้หลายคนเป็นอย่างนั้นครับก็คือ
ครับ ครับ ครับ
ใช้ว่าอะไรนะสงสัย
ครับ
ต้องเตรียมตัวอย่างไรบ้านฉันโดนเท่าไหร่บ้านฉันโดนยังไงโดนไหมแล้วจะมาเมื่อไหร่อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะเพราะฉะนั้น
ครับ ครับครับ ครับผม
ตรงนี้เนี่ยเราจะบอกขั้นตอนปฏิบัติว่าอะไรที่เราจะต้องเตรียมตัวบ้างนะครับแล้วก็ในส่วนของภาคเอกชนผมแบ่งเป็นสองส่วนอันนี้คือภาคประชาชนนะฮะ
ครับ ครับผม
ในส่วนของภาคเอกชนเนี่ยก็จะได้เห็นถึงว่า มันจะมีโครงสร้างพื้นฐานที่สำคัญที่เขาจะพร้อมจะลงทุนหรือเขาจะพร้อมเข้าไป
ครับ
เขาเรียกว่าไปจอยทางด้าน business เนี่ย
ครับ
ตรงไหนบ้างครับ
ครับผม
นะครับภาพมุมกว้างจะเป็นอย่างนั้น
ครับ
ในภาคของหน่วยงานการปกครองเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่ภาครัฐหรือการวางยุทธศาสตร์ของแต่ละจังหวัดโดยเฉพาะจังหวัดพะเยาเนี่ยอะไรบ้างที่คุณควรจะทำนะครับคุณต้องคำนึงอะไรบ้างระมัดระวังอะไรบ้างและจะต้องมุ่งเป้า
ครับ ครับ ครับ
ตัวเขาเรียกว่าทิศทางยุทธศาสตร์ ของจังหวัดเนี่ยไปทางไหนบ้างในเมื่อมีโครงสร้างพื้นฐานในลักษณะที่เป็น
ครับ
impact ขนาดนี้เข้ามาสู่จังหวัดและเข้ามาสู่พื้นที่นะครับ
ครับ ครับ ครับ
เราเป็นห่วงเรื่องของชงใช้ว่า สิ่งที่เราเป็นห่วงมากที่สุดก็คือการเขาเรียกว่าภาษาอังกฤษใช้ว่า alert นะฮะก็คือตื่นเต้นแล้วก็ต่างคนต่างวิ่งเข้าใส่โดยไร้ระเบียบ
ครับ ครับผมครับผม
แล้วสุดท้ายมันก็จะออกจากที่ผมเคยพูดไปแล้วครับมันเลย การดูแลผังเมืองการจัดการระบบสาธารณูปโภคพื้นฐานหรือว่าโครงสร้างพื้นฐานการวางระบบเลยอะไรเหล่านี้เป็นต้นเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ต้องคิดอย่างละเอียดอย่างรอบคอบอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ครับ ครับผม
นะครับ
ครับผมครับ
นี่นะครับประมาณนี้นะครับประมาณนี้นะครับพื้นที่ครับพี่ครับผม
ครับผมครับ ครับผมครับ
ครับผม
ก็สำหรับวันนี้นะครับ SME News Report นะครับต้องขอกราบขอบพระคุณท่านปัตตพงศ์บุญแก้วครับวิศวกรระดับ10การรถไฟแห่งประเทศไทยครับที่ได้กรุณาให้ข้อมูลข่าวสารที่เป็นประโยชน์กับประชาชนนะครับพบกันวัน
ครับผม
ที่ 4 มีนาคมนะครับท่านครับ
ครับผมครับผมครับผมครับยินดีครับพี่ครับครับผม
ท่านครับขอกราบสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่ครับ
4 มีนาคมนี้พบกันที่สหกรณ์การเกษตรเมืองพะเยาใกล้ศูนย์รถยนต์อีซูซุจังหวัดพะเยาครับ